อืม นี่คือสตีฟนะครับ เฮ้ยอย่าเข้าไปในประตูนรกนะ มา Slender Man เออนี่มัน Enderman ผ่านประตูนรกมา เอ้าประตูนรกพังแล้วจะกลับยังไงวะ ปกตินี่ต้องเป็นนรกสิ เอาอะไรมาจากตูดอ่ะ โอ้ ลงไฟแช็กมาจากตูด โอ้จะเลยแล้วครับ กลับสดีโอ้ย เบาเสียงหน่อยไม่ไหว อ้าวเบาเสียงอยู่ไหนวะ เอางอกสิ โอ้ยดังไปแล้ว น่าจะมีวิธีเบาเสียงเกมอยู่นะ ลาแป๊ดคลัช อะไร โอเคขออภัยครับ เราคงจะไม่สามารถหยุดเสียงนี้พวกนี้ได้ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตคุงกันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Slender ครับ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  Slender ครับ สตาร์ทเลยดีกว่าไม่อยากพูดพร่ำทำเพลง โอ้เดินวิ่งไม่ได้ด้วยโดดไม่ได้ด้วย ตอนนี้เรามีท็อชอยู่แท่งหนึ่งนะครับ เชื่อฟิชเคอร์เพื่อนบาบัวบีให้เอาชีวิตรอดแล้วก็หาของ นี่เราเจอแล้วครับของอย่างหนึ่ง ขออภัยในความไม่สะไม่ ไม่สะดวกเลยนะครับ เมื่อกี้เกิดธุระติดขัดนิดหน่อย อ่าตอนนี้ที่นี้เปลี่ยนไปแล้วเหรอ ก็ยังเจอนี่อยู่ โอเค ทางอื่นมันมีนะเราไปต่อดีกว่า มีทาง ตอนนี้มันเป็นเกมแบบว่าแนวหลอนๆหน่อยนะครับ เราจะเจอกับ Slender Man นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยหลอนมากอะนะ ก็สงสัยเพราะมันเป็น Minecraft เลยมั้ง มันก็เลยไม่หลอน เออเอออะไรอะ achievement ลับเลยครับ โห อ๋อแสบแก้วโห ถ้าใครดูเสียงดังนะครับขอให้ลีลงเลยนะครับ เสียงแม่ง ดังอะไรแหวก ขอไปชื่อคนเดียว โอ้ยแสบแก้วโห เอาละไม่เจอกระดาษอะไรอีกแล้ว I face ช่าง achievement ปลดล็อกอีกแล้ว เราจะเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ รู้สึกว่าเราต้องหาของมาทำไอ้นี่ไฟแช็ก เป็นอะไรนี่ยูทูบเบอร์ของเขานะครับ ไป subscribe เขาด้วยนะครับ และ subscribe ผมด้วย นอนได้เปล่าวะ รอจนกว่าจะเช้าอะ เตียงไม่สีแดง หัวใจอ๋อผมเล่นไปรอบหนึ่งแล้วได้แล้ว ไฟแช็กไฟแช็ก เอากดไม่ติด โอเคได้ไฟแช็กแล้วก็กดตัว R to craft not to craft เดี๋ยว เฮ้ยเราไม่ได้ไปดูในลึกนั่นดิ เมื่อกี้นะครับไอ้ตืดเมื่อกี้นั่นคือ Slender Man นะครับ แล้วมันอยู่ใกล้ๆเรา เอ้ย หลอนแล้วนะ นั่นใกล้ๆด้วย เอ้ย achievement ปลดล็อก ไม่อ่านไปแล้ว achievement อะ เดี๋ยวเนี่ยก็คงจะสุดทางแล้วมั้งครับ เฮ้ย มาแล้วเมื่อกี้ครับ Slender Man เพนก่อนครับ ไปแล้วครับ โอ้ยชยม เฮ้ย Slender Man ไม่เอาอย่าไปยุ่งกับผมเลย ดีแล้ว ช่างมัน ทำที่ผมหลอนนะครับ Slender Man จะตามมานะ ตามมาอีกไหม ได้ได้ได้ ชี้ไปไหนเอ้า เอ้ยเอาผ่านมา มันไม่ใช่ผ่านไม่ใช่สีแดงสีแดง ไปไปไปโกชยม ไปแล้วเหรอ อ่า กลัวดิ ผมไม่เคยกลัวหรอกโถอย่าป๊อดเด้ ตามมาเด้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาอยู่กับเรานะ เอ้ยเอ้ย หลอนแล้วนะ ไม่สีขาวๆนี่แสดงว่าเข้ามาใกล้แล้วครับ วิ่งสิครับ ทำให้ Slender Man เลย เฮ้ยมาชิดมาชิดมันไม่กดแล้ว นี่ก่อน ประตูนรกที่ไหน โอเค ตามอยู่โอ้พระเจ้า นี่ก็ทำมา หลอนพอสมควรนะครับ ไม่ถึงกับหลอนมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า อยากจะหนีได้ เอ้ยเสียงเสียง โอ้ gosh gosh dang it ข่าวเริ่มเยอะแล้ว ว่านะ จะหันไปมองเป็นครั้งสุดท้ายดีไหม เห็น โอ้พระเจ้า เห็นเต็มๆสองลูกตา ตัวนรกรีบหนีกลับก่อนเถอะไม่ไหวแล้ว โอ้ เมื่อไหร่จะไป เก็บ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 โอเค ตามทางนะครับตอนนี้ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงดังเสียงดังแล้ว จูด อย่ามายุ่งกับผม ผม ไม่ไหวแล้ว จิตใจสงบแล้วเออ ตอนนี้เห็นรถ หลายๆคันเลย ถึงมันจะดูไม่เหมือนรถ จะคิดว่าเป็นรถแล้วกัน ยังไงผู้สร้างก็ตั้งใจสร้าง เออตั้งใจโอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย หน้าอยู่ไกลแล้ว ผมจะไม่รอจนมันมานะผมจะเพ่นแล้วไปแล้วครับ โอเคโยมตอนนี้พยายามมุดมากๆให้ได้นะครับ กด R ชูครับ มันช่วยอะไรกูได้เนี่ย โอเค ไหนเอ่ย ถามนี้เก็บมันเอ่ย รู้สึกอ้ายเสียงเสียง เฮ้ย Slender Man อยู่ไกลเว้ย มันคงไม่ดีแน่ถ้ามันมาอยู่ไกล อืม ตอนนี้หาทางหนีก่อนครับ ส่งไม่สนเรื่องเก็บของด้วย สนดิไม่งั้นเราจะผ่านได้ไง โอ้ย Slender Man โอ้ยค้าง มันตามมันทันได้ไงอ่ะ